สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาเตะตะกร้อเล่นนะครับ คือแบบว่า ผมเตะธรรมดาไม่ได้ครับเนี่ยผมต้องมัดเชือกไว้ครับทุกคน เออขอมัดเชือกหน่อยนะครับทุกคนการมัดเชือกคือการที่ดีมากเลย แต่ว่าให้เราซ้อมเฉยๆอะเออเพราะ เนี่ย เออคือว่า ทุกคนเอาไปเรื่อยๆทุกคนจะเก่งทุกคนจะเก่งตะกร้อนะเนี่ยคือแบบว่าทำไปเรื่อยๆเวลาเราไปซ้อม เวลาเราไปซ้อมบอลกับซ้อมตะกร้อเนี่ยเราจะได้เป็นอย่างนี้แหละ บางทุกคนซ้อมกันเลย เฮ้ย แย่ไง เออคือแบบว่า ซ้อมตะกร้อไปเรื่อยๆคนเดี๋ยวก็เก่งเอาแต่ถ้าผมเก่งแล้วผมจะถ้าผมเริ่มเก่งแล้วคนผมจะเอาเชือกออกนะครับจะได้ไปเตะปกติได้ เอ้ย ไม่ใช่ย่อยนะเนี่ย ลองดูนะดูนะ นะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกคนผมว่าจะได้อะ เฮ้ย ทำไปเรื่อยๆคนเดี๋ยวก็ได้ครับผม นะ เฮ้ย เกือบเกือบ คือแบบว่า เออ ซ้อมไปเรื่อยคน ใครที่อยากเก่งใครที่ ใครที่อยากเก่งตะกร้อมาดูคลิปผมนะครับผมสอนดีอยู่แล้ว เออ ไม่ไม่ธรรมชาติเลยนี่ เอ้ยเออเออ ว่า ผมไม่ค่อยเก่งครับผม ไม่ค่อยเก่งตะกร้อครับผม เฮ้ย ชี้อะ เฮ้ย เกือบเนี่ยทุกคนแมนยูทุกคน ใครอยู่ฝั่งแมนยูมาหาผมนะครับเนี่ยแมนยูผมนะแมนยู เนี่ยผมเนี่ยเห็นชุดผมไหมนะชุดแมนยูอะครับผมเห็นชุดไหมชุดแมนยูอะเนี่ยเออ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ใครเห็นชุดแมนยูนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมเออผมใส่ชุดบอลมาเตะ ผมอุตส่าห์ใส่ชุดบอลมาเตะแล้วเนี่ย มาทุกคนใส่ชุดบอลมาเตะเลย ใครใครที่อยากให้ผมเตะตะกร้อก็คอมเมนต์มานะครับ ผมจะได้มาเตะกับทุกคนได้นะครับ ทุกคนทำอย่างนี้ครับทุกคน ทำอย่างนี้เนี่ยเอาขาไว้อย่างนี้ แล้วก็กระโดด เอ๊ะมันไม่ค่อยได้ทุกคน ฝึกไปเรื่อยๆนะครับถ้าสมมุติเราโยน เราโยนไปเนี้ย ก็ต้องรับให้ได้นะ ก็คือคือใครรับไม่ได้คือว่ามันไม่ค่อยเก่งครับ ผมเพิ่งฝึกมาครับผม เออ ไม่ค่อยเก่ง ฝึกไปเรื่อยๆทุกคนจะได้เก่งเรา ไม่นะคนดูต้นฉบับ เออคือจบมานั่งเตะแล้วปัญญาอ่อนเนี่ยคู่กับชุดแมนยูอ่ะ เออ ปัญญาอ่อนจริงๆ แต่ ขอฝึกเตะไปเรื่อยๆ เออ นี่คน จะเตะไปเรื่อยๆนะครับจะเตะไปเรื่อยๆครับ เดาะเด้อ มัน เอาเข่าเดาะได้นะ โอ๊ย เพิ่งซื้อชุดมาใหม่ เออเพิ่งซื้อชุดเพิ่งซื้อชุดมาใหม่ครับผม ไม่เอาเดี๋ยวเปื่อย ปล่อยนะชุดบอล โอ้ย ชุดแมนยูของผมนะครับผม เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยมากเลยทุกคน เหนื่อยครับผม ไม่มีอะไรทำผมก็ต้องมานั่งเตะตะกร้อเลยครับผม เอา เอา ผมโดนหัวผมละเมื่อกี้ หัวผมเสียหายนะทุกคน แต่หัวผมเสียหายคนถ้าโดนอะ หัวมันจะเปื้อนไงทุกคน เนี่ยแต่ก่อนอะพื้นอะมันมีขี้หมาเยอะ แม่บ้านเขามาถูนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่เคหะอเงินนะ เฮ้ยโอ้ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ